บัดน,นี้วันที่23เดือน5 2568เป็นวันที่23่สิบสามพี่ครับพระเจ้าในวิบูรับสินนรร้ำใจขอถวายเชิงโซชัตชยายาพระสุนพระประเดียละมุนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารบูชาแดา่กบฏใจทั้งหลายขอสีข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสวดอยู่ตรงนี้ด้วเชิญบทที่หนึ่งกราบพร,ระรัตนตรัยอรหังสัมมาสมุทโธพระควาพุทธรรมพรานตังพิวาเทมิสวะขาตัวพระวุทตาธรรมโมธรรมบางในภาษามิสุปฏิปันโนพระพุทธโตสาวกสังโฆสั่งครั้งน้ำมามิบทที่สองบ สุจิดังปเรณีพุตโตคุณีหิสารมโนธานีปรามีหิจัตถิสติยาวาชิวังอาหารกุทธัธรรมังสังฆังสารังคตโตปูเชมิตรณัแตยังธรรมังจารามิสดทินาบรรดิสามชุมนุมเทวดาสม,มันตาจักกะวิเคสุอตตาขะชันตุเทวตาสธรรมมุนีราชาสาวชนันตุตตะมวะกิทาง ตะเคศมิจะรูเปจเฉีคาราคาเทจะได้เขวิมันอิทีเปรักเคจะทาเมจะรู้วานะคะอิเทาองทุกทีเกเตุมาจุยันตุเทวาชลธรวิสเมยขาถนาคาสีทังตาสังเกยมุนีวัชนางสาธุเมุนันตุธรรมะโสนาาโยยมทันตาธรรมะโสนคารโยยมทันตาธรรมะโสนาโยยมทันตาบทที่สี่บุพการบุพภพาณะบุพพะคันมการ มุสาวะโตลโตสมาสริษทมสาวพะโตลาโตสมาสระษัทมสาวพะโตลาโตสมาสมุทตะบริหาตไตสนคุปทาพุ้ทังสนังขจามิธรรมังสนังขจามิสังครังสนังขจามิชุติยัมปีพุทธังสนังขจามิทุติยัมปีพุทธธรรมังสนังขจามิพุติยัมปีสังคังสนังขจามิตติยัมปีพุทธังสนังขจามิตติยัมปีธรรมังสนังขจามิตติยัมปีสังครังสนังขจามิ บทที่หกสัจจกิริยาคาถานาทิเมส, e สนังอัญญพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหุตุสัปทานาทิเมสนังอัญงธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุตุสัปทานาทิเมสนังอัญงสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุตุสัปทาบทที่เจ็ดติติรัตนะปานามคาถาพุทธังนาเมรัตนภูตัสลีรัติตังธรรมังน,น,น,นตาเมรัรต,นนนตนภูนนตนัสวิาานนสุทธ,ธิสารังสัาางฆังนาเมรันตนภูตัสสุาานนสีทฤติเอตังนาเมติรัตนัง แลตน,นัตตยวหังสัมมาสโมตลิตาวัตถุวิเศษปูตังอัญโยยานตุตะคุณโยคะวะสัปัวตังอสุมิตยามหิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนะโลเกทากาโลเกกทาจิจัจจิเรนจปัปาตุภูตังคัมพีดานคัมพีระยานวิสยยัง อติทุตัศถังวินยูหิปันธิตาชเนหิวิชัตยะรูปังโลกัมหิเยเกหิจิกชัจจุปารพันนียังเกศัตฉิสุทุวิธิตังคุณนะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสมุิสมุปัสต,ตสตังมนสิสุทธะภาษาทานังปูจยติกานะมะสมุิ ะปะม r m ุณณภูมังทุกขาปามุจนะมุขะสารานังคาตานังปูชาและเหตสุปรลมังอาภิปูเฉอยยางนิพานสัตชิกิริยายุป,ปะสัตติส,สัยถังสัมมากิเลสัมมาละโสทนะสิทธิยาจะสาธูหิอัตตะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารานังคัมณีน,นนะยเมวะตัสมาหิตังติรัตานังสารหังคตัมหะ ลันตินที่วังคณะน,นสุสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสัตตังสุปะสันนจิตตาตัทธาดุปาลิจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัตถะสุกเตนะสุขีพะเวมุเตเชนะตัสสาจาสาัทาปิสุวัติหนตุโยเจทะธร,รมมะวินะยัมหิปะมานพูโต โลกุตตาลาพิสมัยโยนิยโตสุโภชังตันโศป,ปานิสยะจายายะอยัมปิโหนตุวัตถุตะเยปาริจิตโตสุป,ปะสากะอาทะกาโลวันที่แปดนิมกาศีคาถาโยจคุม,มาโมหมะลาปกัตโทสามังวับุธโธสุกโตว,วิมุโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินเนยังพุทธังวาลันตังศิลสานมามิโลกาสะนัทจะวินายกัจจะ ตันเตชัสตะเตเชสติโหดตัวสัพพันตรายาจามินาสเบนตุทมโมทโยชโชโยวิยะตัฏฐสัตตุตักเสสิโลกัสวิสุทธิพิมักขังนิจญานิโกธรรมะทาราสะชาลีตตาวะโหสันติกาโลตุจินโนธรรมาวัลังตังเสยสานามามิโมหะปะทารังอุปสสันตธาหังตันเตชัสตาเตเชสติโหดตัวสัพพันตรายาจาวินาสะเมนตุสัตธรรมมเสนาสุขตานุกโยโคโย สโสกัสะปาปูปะกิเลสชาติตาสันโตสยังสันตินิโยชกโกจะสวากขาตธรรมังวิธิตังกโลติสังฆังวลังตังสิจสานะมามิพุทธ,ธานุพุธทธังสรรมสีราติทิงตันเตเจสาสาเตเชยสิทธิขดตุสัพพันตรายาจว,วินาสาเบนตุบที่เก้านโมก,การอัตตคาถานโมหะโตสัมมาส,ามาสาฐฐาัมพุทธสัมมาเหสีโนโนโมอุตมะธรรมสัปสวาขาตักเสวะเตนิทะ นมโมมหาสังคัสสปิสุวิทตะสีรัตทิจโนนโมโอมาตายารัตทัตตสตะรัตตยัสสะสาธุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสาวัตุตยตัสปินมโมกาลัพปะพาเวนะวิคัจจตุบัตถวานมโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสป,ปัตานมโมกาลัสตาเตเชนะวิธีมหิโหมิเชตาวาเตชวาบทที่สิบมหาสมัยสุด เอวามสุตังเอกังสมยังพวาสเกสุวิหาติกัปิอุทสงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสตจวัตพกจเติสเพวะอาหารเติทัสตโลกตุอิตวตาเยปุยนะสติปิตาโหติปะวันตังทัศนยพกุสังคัจจะอัตโคจตุนนงจุทาวาสกานังเทวานางเอตโหสีอยังโหพวาสเกสุวิหาติกปิอุทุสียงมหาวเนมหาตาพิกุสังเกตนะสัตย์ที่มาจิกวันที่พี่กหจะเตะฮิสเพวะอาหรเตะฮิทัศเตะฮิโลกัศตูหิต ศัสนายาพิกุสังฆาจายานุนะมายังปีเอนะปะควาเตนุภาษาเมืองยามาอุปสังฆมิตวาปะคโตุสติเกปันเจกะคาถาภาเสยยมปติอตาโคตาเทวตาเสยยาสาปินามาปะระวาปุริสงปะรมิจตังวาพาหังปะสาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุเอตุลิตาปะคโตุบุระโตปะตุระหังสุอตาโคตาเทวตาอภิวัตเทวตาเอกามันตาคังสุเอกามันตังจิตาโคเอกาเทวตาปะคโตุสติเกอิมังกาถังอภาสีมหาสมัยโยปะวัลเสสนิเทวกายาสมะคาตาคาธมะอิมังธรรมะสมยังภะกิตายะ อัตโขปราเทวตาภควาโตสติเกอีมาคาถังคาปาตีกัตตะภิกขะโวสมาดัหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมากังสูตรันลัีวะเนตานิคาเฮตาวาอิจันนิลังติปะติตาติอัตโขปราเทวตาภควาโตสติเกอีมาคาถังคาปาสีเชเดวะขีรังเชเดวะปิคังอิทักีรังอุขจมัตเมชาเตจารันติสุทราวิมาราจขุมาตาสุชันตาสุสูนะคัเติอัตโขปราเทวตาภควาโตสติเกอีมาคาถังคาปาสีเยเกจิพุทธังสุลนะคาตาเสนาเตคันบิสังติยพญาภูมิปษย์ มสังเทหังเทวายางปริโพเรสันติติอาคพว่าพขมนเจสีเยปพยนาสปิกเวอาสรุกาุเทวตาสัิเบตตาโหติตถาตังัสนาะพิุตังคัจจเยปิเตวิกเวเฮสุงอัจิจะมัทนาอนันโตสมมาสัมพุทธเตัมพิภคนตานังเอตาบรมยวเทวตาสันิปตตาเหสุเยะถาปิไม่หังเอตาริเยปิเตพิกเวพสันติอนาคตมัทนาอนันโตสัมมาสัมพุทธเตยสัมปิภคนตานังเอตตาบรมเยวเทวตาสันิเบตตาภิสันติเตยะตาพิไม่ห่างเวตา การมนุศิกโรธาภาษีจามีติเอวมันเตติโคเตพิขุภควาโตปัญจาศงุะควะเอจัตะโบจาริโลกัมฤกษามิยัสสาภูมาตาทาศิตาเยสิตาคิริขพราหมปะชิตตาตาสมายิตาโธถูสีหาวะสลักทีนาโรมะหังสามิสามุนโอทานมันทัสาสุธาวิปัสสนามะนาวิราพินโยปจัตยัตวาวันีกปิโยวะเวปโตมิสัาสาวเกศสนนรัตเตเทวกายาพิกานตาเตวิชนัภิกโวเตจาร์บักะลงสุตตวพุทธศาสสานังเตัมบาลุหุยาังอมุสานัง ทีชาจิกะอุพอุงตามจากพัสพังอภินยายาวะกิดรนเล็ักุมตุมิยสัทธาสว่เกสนรักเตวกายาวิกันตาเตวิชนาาปิกโวตวหองกิจมิคิรอนุมปตัชาตวายขาภูมิาลบีวัอิทิมโตชติมันโตนะมโตยัสิโมรมานาอภิกรมุพิคุณาสมิติงว่นางชาติขาสาเฮมาวตายขันนานแต่วันน้โนทิทิมโตชุติมันโตนามโตยัตสินโนมุทรมานาภิกามุพิคุณาวสัามิติงว่โนโต ติมันโตวันนี้วันโตยศศิโนบุษมิตรานอภิกามุงพีกุณาสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสัตรายะขานานาแต่วันนี้โนที่มันโตชุติมันโตวันนี้วันโตยศศิโนบุษมิตรานอภิกามุงพีกุณาสมิติงวานังคุมิโรชาอีโกเว กุพีโรลราชทีโกเบุรัสันิเวศนาพิยนัมภาษาหาสังยักขานังปิยุปาสติกุพิโรลชโกโสปะคาสิติงว่านังปุริมาจัตที่สังปราชาตตทภาษาติันธพนังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตาปิสตตาพระโวอินามนามหาภะาอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตชศสิตนมธรมนาอภิกรมุมภิกุนาสุิติงว่านังทักขินาจัตทตังราชวิรุโโหแตปาสัตถิตันธานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุนตาปิสต์ตาพระโวอินทามนา อธิปติมหาราชสัตติสปุตรปิสัตตาพโวิามนามาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวนามาตยัสสินมธรรมนาภิกามุงิกมิิังอุารัจที่สั่งาราชุเรตปัสสตะิยาคานอธิปติมหาราชสัตติสุตรปิสัตตาพโวิามนามาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวนมตยะสสินมธรรมานาภิกามุงิกามิิังปริมาตปริมาที่สังทราด้รัตโทละกินนวินวิรุษคุาชีเมนะวิรุปโขเว นิมาคืนวันทุนิี้วันทุจับปนาโทอุบมังยโยเทวสุโตจะมาตริจิตตาเสนโยจะคันดักโพนาโคราชานาโคสโพนาหูปัญจสิโคเจวะติมพะลูกสุติวัชสายเตจันเยจราชาโนคันทะพัสหะราชพีโมทัปมนาภิกาโมภิกุนาสเบติวนาอัฏฐคุณาสพานาคาเวสาลตาตัจจิก้ากาพัสตัลลาอาโคปายคาสหยาติพิยาบุณาทตาราชาจะอาคุนาคายาสิโนเอราวัณุมานาโคโทกบัคคาสเบติวนาง เยนะคะัดาเชสหาสาหานามติทิพาสทิชาปะขคิวิสุจิจักขูเิหายยะสาเตวะนัมจัปตาสุจตลาสุปันนาอิเตเตสะนามางังพยันตทา,านาคาราชานามาทีถุปันนาโตเขมามาเกสีพุทธังพุทโธธนะหิวจิอวะหายันตานาคาสุปันนาตตนนสะน,นาเมกังสุพุทธังชิตะวชิรหัตเถนะสมุชังสุลัสิตาพาตโลวสวรเสเตอิทิมันโต ยัสจินโวกระกัญชามิสมาอสุราสานาเวคาสาวิปฏิติสุจิจจะปาราโทในมุติสังาสตาจารพริปุนตานังสเพวโรจนามกาจานิฮิตวาพดิงใสนางพัทธะลาหุ เราอุปนธามปาคบงะมาโยธานิพันธันเตพี่กุณางสมิติงว่านังอาโปจะเทวาปัิวิจเตโชวายโยตบงวุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสังมตตากุณากกยิกาอากูเทวาวิยสัสสิโนสัเตวะสัสสากายาสะนันันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนะมัโตยสสิโนมรามานาบีมุพีุ่ณางสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหายจะสมายจะทุเวยะมจตสุปนิสาเทวาจตกุาคิตาคอสุปานสาทวะจตาากุาก สุติมันโตวรรวรรณโตยัสสินโนมุรามานาอภิการมุงพิคุณนาสัมมิติงวานาอาทาคุสาภูเทวาชารามะทิคิสิขาริวะอธิตการจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสังขธรรมมาจัจจุตตาอาจจะอเนชกาสุตระยะัุชราอาคูอาคูวัสวรนเสิโนเสจเตเสจชะากายาสเพนนานันตวันนี้โฉมันโตชุติมันโตวรรณวรรโตยัสสินโนมุรามานาอภิกรรมุงพิคุณังสัมมิติงวานงมหาอสมานนามหาสมานนามนุษย์ศามนุษย์สุตมาขิคขาปุชิกาอาคูอาคูมโนปุชิกาอาทาคูฮาโยเทวายิสสโน 菩萨เตเตสชจธากายาสเพนอนันตตวันนี้โนยที่มันโตชติมันโตวันลนมันโตยะสัสิโนมุรามนาอภิกรรมุภิกรนังสุปฏิงมนังสุก้าอรุมหาอรุณาอาคูเวคันนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจคนาสทามัตาคาราคชามิสกาจายาสสินโธทาใิย่งอาคาปชุนโยติสาจเพื่อสติสั萨เตชะตากายาสเป็นอนันตโนยที่มันโตชติมันโตวันลนมันโตยะสัสิโนมุรามนาอภิกรรมุภิกรนังสุปฏิงมนังเขมิยาตุสิตายามากันจกาจายาสสิโนลัมพิตกาลาามเสชติ เกเตรชาติชากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทามานนอภิกามุมพิคุณนางสมปิติงวานังะเกษตเทวานิกายาสเพนานันตวานิโนนามันวะเยนะอัคังฉุนเยจันเยตติชาสังหัสภูชตาติมกีลังโอคตินนามานาสวังทะเเคโมคาตาลังนาคังชันตังวะอธิกาติดตังครูพามมาปรมัตโตจับุตตาทิมาโตสหัสนาภุมะโลติโสโสปะคาสมปิติงวานังสหัสภัมมะโลกานังมหาพัมาวิชิตติอุปปันโนชุติมันโตวิชิมากายยัสติโสเกษตรชาอิสระคูปเจ กัลวัจวติโนเตสัจามชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจะศึเพพิกันเตสินเทเตเวสพามาเกมาลาเสนาพิกามีปันทัสสะปันสักันรฐาสามัทถิยัเอสาขันธะฐานทันธะตะเคนะพันธามุทุโวสมันตาบริวาเลธามาโวมุติธาโกตินังอิตติตรฐานมหาเสนโกรธฐานสัตฐานหาเสนัางับเปสยิปานินาตะละมหาจารสัตตัง สระรังกาตะวานนะพีระวังยะถาปวิจโกเมโคสังรยันโตสิจโกตะาโสปจุฑาวัติสะกุโฑสยังวเสตจาสภังอภิญยาวกิโตเนจกุมารตโตมณีสัทธาสาวกเทศนันเนรเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวีชานาถาพิเกโวเตจะอาจามมากรุงศูตรวะปุจจสัตว์ศาสนาวิตรักขีปกามุงเนีสังลมมาบีเชยงสัพเทวีชนะสังฆามาพยาติตายสัสสินโนมทันติสัพพุตหิสัพกาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดมังคลาสุดดังอเสวนาจะพารานางปฏิตานัจจะเสวนาปูชาจะปูชนียา ปภิรูปะเทสะวาโสจกปุเพจจักระตปุญญตาอัตตสัมมาปานิธิจะเตมัคุตมังะหุสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะวจายาวาจเตมังคุตมังมาตาปิตุปันทานังปุตตะทารสังขะโหอนาคุดาจากกัมมันตาเอตามังุตมังภานัจจธรรมะจริยาจัตยาการนันจะสังขะโหอนาวัชานิกรมมานิเอตามังคุตมัง อารัตตีวิรตาปาปามัชปานาจัสริยโมอัปปมาโทจะทำเมสุเอตามังหุตมังคาราคารโวจะนิวัตโตจะสังกุตีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมมาสมาสธรรมมาสวังเอตามังหุตมังขันตีจะโสวัสจักสตาสะมานานจะทัสนังกาเลนะธรรมมาสากัจฉาเอตามังหุตมังตโปจะธคำมะจริยัตจะ อริยสัจจานัทสังนิพพานัสัจฉิกิริยาจะเอตมมัมขุมตมะมังพุทธะโลกะธรรมเมหิติตตังยัสสานกรรมปติอโศกังวีรชังเขมังเอตามขมุมตมะมังเอตาทิสานิกัตตาวาน,นาสัพพัทธรรมปราชิตาสัพพัสสะโสดทิงครับสันติตันเตสังมังคารมุตมันติทีบสองบทสวดปรนารณะปริต ยังกิจวิตังอิทวาหูลังวาสักเเสุวายังตาระนังปานิตังนันโนสัมมังอจิตตาคาเตนะอิทังปิปุเิตตระนาบานิตังเอเจนะสัจเจนะสุวัชิปนตุ ขยังวิราคังอมตังมณีตังยาสะชะคาสกัญยมุนีสมัยโตนาเตนะธรรมเนะธรรมทีกิติยัมปิสังเคธรรมเณตระนังปณีตังเอเตนะสัะเจนะสุวัทถิโอนตุยัมพุทธะเศตรโธปริวันนะยีสุจีสมาธิมานันตัดิกัญญามาหูสมาธินาเตนะจมูนะวิจติยัมปิธรรมเณตระนังปณีตังเอเตนะสัะเจนะสุวัทถิโอนตุเยปุคคลาอาสาสัตตังปัสสัะถาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตยขิณนยาสุขะ ทะชาวกาเอเจสุทินานิมาปาลานิอิทัมปีสังเคตะนังปานีตังเอเตนัสเจเจนัสวุฑีขอนตุเยสุปายุตามนัสสาสะเพนานิการมิโนโคตมัสสาสัญมพิเตปฏิปตามาตังนิไกรหารัชชาพุชานิพุติงพุชามานาอิทัมปีสังเคตะนังปานีตังเอเตนัสเจเจนัสวุฑีขอนตุขีนางคุลนังนัวังนัททีสัมภวังวิราชตจิตตยะติเกภาวะเจมิงเตขินาพิชาอริชนทานิพันติกีลายถาญมบดิโปอิธมปีธมเคตมันตังเคตะนังปานีตังเอเตนัสเจเจนัสวุฑีขอนตุสิบ ธรรมบทสหสวัตรอัตตาหวเวชิตังเสโยยาจายังอิตาลาปาชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโน,โนเนวะเทวะโนคันทัพโพนมาโลสหปมุนาชิตังอปัชปชิตังกะยิลาตถารูป,ปรสัสสะชันตุโน 14. เกตปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตา ชนาตาปัส,สตาอรหัตตาสัมมาสัพพุเทนะอะัฏฐะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะปะลายามาอิติกิลายากิลายากิลายะเออมาปิถากะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมาคณนะคะเหนะมาอากาปะอากาลัปะริวิตักเกนะมาทิฐินิชานะคิดนขันติยามาผัพภะรูปตายะมา สัมโนโนคัลุยาาตุมเมเหอตตะนาวะชาเนยยาชาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวชาอิเมธมาวินโยคาลิตาอิเมธมาสัวัตาสมาธินาหัตอหิตายะทุกขไยะจังวัตันติอัาตุมเมเหปชะเหยยาธายถา ยะธาตุมเหตอตตะนาวชาเนยาชาอิเมทะมากุสะาอิเมทะมาอนาวชาอิเมทะมาวินยูปสันถาอิเมทะมาสมัตตาสม,า,สม,า,ทมาทินนาหิตายาทุขายะตวัตติอถาตุเมเหอุปาสัมปัช,ชติปัชวิระวิหะเลยยาถาติสิบห้าอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิต ตมะปะมายุงฉลูปะนีตัะนะสันติตานาเอตังพยงมามะละนนเปขมัโนบุญญาณิกยายราชาสุขาวหานิอุปะนียติชีวิตามะปะมายังชลูปะนีตัะนะสันติตานาเอตังพยงมามะละเนเปขมโนโลกามิสังประชะเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายะอุชาเตเจตสาตังตัดสังเปตัสสุขายโหติยังชีวะมนโน ปะกะโลติปุญญงธรรมโมหะเวลักขันติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคัดฉันติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปสติอัฏานิพินติทุกเขอสสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปสติอัฏฐา นิพนติทุเขเอสามาโกสุวิทยาสเพธรรมะอนัตตาติยถาปัญญายะปัสติอัธถานิพนติทุเขเอสามาโกสุวิทยาสิบหกอปันนักกัชะดกอปันนักฐกานะเมเกทุติยังอากุตกิกาเอปะทัทยายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนัก,กังพาหุงเวกสรัญังยันติปัปพาตานิวานานิจะเอรามาลุกขเจตยานิมนุษย์สาพยาตาชิตาเนสัง เนตังโสเนตังโขสารังเขมังเนตังสนัมุตตมังเนตังสนัมาคามะสัพพะทุกขาปะมุตติโยจะพุทธจ่ธรรมจ่กสังฆจ่าสารังคตโตจตตาลิอริยสัจจานิสามารถปัญญายัสสติทุกขังทุกขาสมุตปะทางทุกขสัจจะอติกมังอริยะทางอธังคีทางทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสนัมมุตตมังเอตังสนัมาคามะสัพพะทุขขาปะมุตติ สิบเจ็ดพันเทกับลราตาคาถาอตีตังนาวามักอวะนาวาขมเอญนาปัฏิกัางเขนะนนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่ถึงพยาตีตามใบหินันตังอปัตตจนอนาคตังสิ่งใดร่วงแล้วก็สิ่งลาไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงปัจจุบันนัจะโยทํบางตัดถาตัดาวิปัสสติอสังขิหังอสังกุปังอตังวิทาดุบรุกกะเยบุคคลใดเห็นแจทำปัจจุบันไม่ง่ายไม่คนแค้นในทำนันนันได้บุคคลนั้นนย่ออมพึงเเจริญธใุป อาเชวากิจจะมาตัดปังโกชัดยามและนางสุเวเพื่อนำความเบียดเสียในวันนี้ขครรักจุดความตาในวันพรุ่งนะฮิโนสังฆาตันเตเนมหาเซในน้ำมาจนานาเพราะว่าความไปเพียงกับชลภูมิเสน่อย่างนั้นย่อมไม่มีเกล้าทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอ,อโหรัตตามาตันทิตตังตังเวพันเทกัลโตเตสันโตจิกาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีิดข้านในวันนั้นคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญรุ่กาชนิแลสิบแปดอภินถารปันาโตเราามีควม แก่ไปธรรมดาจะร่วมผลความแก่ไปไม่ได้พยาทีทำโมมหิพยาทิงานาีิโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะรับความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะทำโมมหิมราณะงานานาติโตเรามีความตายไปธรรมดาจะรบุญร่วมผลความตายไปไม่ได้สมเพปิสมเพหิเมปิเย,ยหิมนาปหินานา,นานพาวโววินาพาวโวเราจะรัเว้นไปนสี่งต่างๆคือว่าต้องได้พัดพัดจากของของเจริญใจทั้งสิ้นไป กามสโกมหิกกรมัทยาโทกรมโยนิกรรมะพันธุกามะปฏิสารโนเรามีกรรมของตัวมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมไปยังเกิดมีกรรมพุทธิตามมีกรรมที่พม่เงาศัยยังกรรมมังกริสัม,มีกัญญาณังวาบาปกังวาตัสสาทายาโทภวิสสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าคือเราต้องต้องได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัญจะเวคีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิญ19 เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจดิทุกขาพยาปัตตาเจดิพยาโสกปัตตาเจดีโสกโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจ้าเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีละขันตุสัพพทาภาวนาภีรตาโหตุขจัมตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปะฏปตตาปัจเจกอนันติยังพลังอนันตานันจเตชนะละขันพันธมิจัปปโสยี่สิบเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมมาเนานีนวะวันตุบุชิตาโจถิงกโลนเตสาวิหารมันทะเลเถราจามัชานาวกาจาพิกโวสาราวิกาธานปฏิอุปัษกาอุปัสากาคามาจาเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลาพุชาเยปิจอะันิสัมภวาสังเสธชาตาอตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวลัง ปะคิดจัดเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังทาตุจีดังสตังธรรมโมธรรมัทาระจะปุคลาสังโกโหตุสามโกวะอัฐายาอัฐายาจหิตายาจะอามเหระขันตุสทธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดสัพพะปัตตีทานคาถากุญยัสสีธานิกัสตะยานัญยานิกัตานิเม เตสัจจภพาคิตโนโหตุสันตานันตาปานานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยวิทาเมจาปยาธิติยาอันเยมัชัตจะเวริโนสัตตาติทันติโสกชมิงเตภูมาจตุจตุโยนิกาพัญเจกัดจะตุโวกาลาสังสะรังสังสะรันตาพรวพาเว ยาตังเยปฏิทานนัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชาณนนติเทวาเตสังนิเวสยุงมายาทินานิปุญญานังอนุโมทานะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมัป,ปะทัจจปปะปปโปนตุเตสาสาสิชาตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายที่ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าใน ทได้ทําในบัดนี้และบุญและแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักมีมารดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีวิงตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินึ่ภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ผงบุญข้าพเจ้าแล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเถิดสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการผลบุญของข้าพเจ้าขอเท้าหลายจนั้เด เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์นังปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเป็นสุขเสมอเทอิดและจงถึงทานกเกษมเถิดขอคว,วามวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินโดยอนุภาพแห่งความเพียร้ดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอาพระความเพียรและอันนี้ส่ในการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยาบทสวนบนพระสุตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้้ระเจ้าจเจริญในทางโลกและทางธรรมขอเทวเทพเทวดาั้งหลายโปรดนุโมทนาในการสวดส่อทายายมนและพัฒมาเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้โปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุ มงคลพระกลิ่งภัยรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาสังวรวัดประวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสี่ต้างขึ้นทั้งหมดที่ผ่านมาและที่จัดกางในอนาคตขอจงเปลี่ยนโดยูภยุภาพมหาปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างจงสมเร็จสักสิททุกประการเทินสาธุ